พี่เตวา น้องยูริยินดีต้อนรับสู่ My Channel วันนี้เราจะไปไหนกันเหรอพี่เตวา
ไปเล่นน้ำ
ที่ ป่าสักคิวไซ
ตักเรือซ้าย
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้าน เราก็กำลังจะออกเดินทาง ป่าสักคิวไซอยู่ที่น้ำนารายณ์แล้วบ้านเราอยู่ที่ เย่
แต่เราต้องไป
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ป่าสักคิวไซเลย ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงป่าสักคิวไซแล้ว เย้
รู้สึกว่าทำไมมันฝนมันตกเลยนะเนี่ย
นี่นี่ป่าสักคิวไซ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตรงไป
ไม่ใช่ นี่ป่าสักคิวไซ
เออจะ การุณานะ
ต้องรับบัตรด้วยนะคะ
มาว่ายน้
งงเลย
เหมือนเขามองอะวิวสวยมาก
มีแต่ต้นไม้เขาเรียกว่าต้นอะไรเหรอป๊าป๊า
ต้นสักสิจ๊ะ
เหรอ
ใช่แล้ว ก็ที่ชื่อป่าสักฮิลไซด์ไง เห็นข้างบนไหม
ต้อง
จะเหมือนเป็นวัดใช่
มีวัด ทำไมจะ
ที่อยู่ข้างๆกันตะกี้ไงชื่อว่าวัดถ้ำเขาปลา
คือวัด แล้วถ้าขึ้นไปข้างบนเราก็ต้องเดินขึ้นไป แต่ว่าวิวที่นี่มัน โอ้ ยินดีต้อนรับ
นี่เขามีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะ
มีศูนย์เรียนรู้ด้วย
ป่าสักคิวไซรีสอร์ทที่นี่ก็มีรีสอร์ท
ทำไมเขาตกแต่งสวยจังเลย
นี่ต้นอะไรนะ เราเคยเห็นนะ
ต้นสีแดง
<laughs> มันไม่ใช่ใช่ต้นสีแดง
ไม่แต่
แต่มันก็สวยดีนะ
มันเหมือนหิมะแดง
โอ้
อ๋อแทน
รู้ รู้จักจินตนาการมาก
แทนดอกซากุระใช่ไหมมามา
เอ๊ะ พวงแสดหรือเปล่า ถ้าหม่าม้าจำไม่ผิด
แต่ถ้ามามาจำ
ใครรู้บ้างเอ่ย บอกกันบ้างนะคะ นี่เราก็เข้ามาเรื่อยๆ
มีหมาด้วย เอ๊ะ เอ้า
สวัสดีจ้ะ
แล้วไหนสระว่ายน้ำ
อันนี้มันศูนย์เรียนรู้ พอเพียง
นี่อะไรเนี่ย ศูนย์เรียนรู้
มีพอเพียง อ๋อรู้แล้วทำไมมันถึงมีนาข้าว
อ่ะแล้วเสาว่ายน้ำอยู่ตรงไหนแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปดูกันที่สระว่ายน้ำกันดีกว่า แล้วไหนสระว่ายน้ำ
ก็ก็ใกล้จะ
มีอะไรอ่ะ
นี่ไง นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ป่าสักฮิลไซด์รีสอร์ท
นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว
เราไม่ได้นอนเราไม่ได้มานอนที่ป่า
โหเราไม่ได้เราไม่ได้มาที่นี่นานนะ เราลืมนะเนี่ย
อันนี้มันรีสอร์ทไม่เหรอ มันรีสอร์ท เขียนว่ารีสอร์ทเหรอ
อืม
เนี่ยมันเขียนว่าป่าสักฮิลไซด์รีสอร์ท
ใช่ไง แต่ตรงนี้เห็นไหมมันมีห้องอาหารเนี่ย มันก็จะต้องมี มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้แหละลูก โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเคค่ะตอนนี้เราก็ ตอนนี้เราก็จะเดินไป เราซื้อตั๋วกันเรียบร้อยแล้วตามค่ะเราจะพาไป ไปดูที่ซื้อตั๋วค่ะ ตรงนี้ตรงนี้มันจะมีน้ำพุด้วย ตรงนี้เขาก็จะเขียนว่า information ตรงนี้ ป้ายตรง ตรงนี้ ตรงนี้เรามันก็มีคนซื้อตั๋ว ตั๋ว ตั๋วผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ตั๋วเด็กราคาห้าสิบบาท ต่อ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นร้าน
แล้วเราเข้าไปทางไหนคะ โอเค ตามไปเลย
เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ
ที่นี่เขาจะมีที่พักด้วยนะคะ
ใช่แหละ
นี่เขาเขียนมีบังกะโลกับวิลล่า มาพัก ค้างคืนได้นะคะ
ไม่เขียนว่ารีสอร์ท
อ๋อ สระที่นี่ไม่ใหญ่ เล็กๆ เหมาะกับการเล่นน้ำ ไม่เหมาะกับการว่ายน้ำนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็ไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนที่นี่เขาก็จะมี กฎระเบียบนะคะ อ่า ลองดูเลยค่ะ ตามนี้นะคะ เป็นไง เสร็จแล้วใช่ไหมคะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
เสร็จแล้ว แต่ว่าห้องน้ำมันเป็น น้ำตกด้วย ก็เลยเปลี่ยนลำบาก
อ๋อ มันไม่มีห้องเปลี่ยนโดยเฉพาะเหรอคะ โอเค อย่างนี้เราต้องล้างตัวก่อนนะ ไปล้างตัว
เสร็จแล้ว
ฮะ นี่ล้างแล้วเหรอ ล้างใหม่สิ
ถูก
ไปล้างใหม่เร็ว
หนูแต่งหน้าแล้ว เสร็จแล้ว
อ่า เสร็จแล้วยูริเสร็จยัง แต่เดี๋ยวเราไปเล่นกัน
โอเคตอนนี้เราก็อยู่สระว่ายน้ำที่นี่ก็มีแค่สองสระเองสระใหญ่สระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ สระ สระใหญ่ลึกประมาณหนึ่งเมตรสามสิบ
หนูหนูเล่น
แล้วก็
หนูยืนถึงไหมคะ หนึ่งเมตรสามสิบ ถึงเหรอ
แต่ต้องกระเดก
อ๋อ เขย่ง ต้องเขย่งนะคะ แล้วตรงนี้เป็นสระเด็กใช่ไหมคะ
ใช่
สบายเลย
แต่ว่าไม่รู้ว่าสระเด็ก ความสูงเท่าไหร่ ความลึกเท่าไหร่ พอเราต้องเอามาเองนะคะเราอยากได้อะไรเราก็ต้องเอามาเอง แล้วหนูก็เอาอันนี้มาโฟม นี่รู้เปล่าโฟมเอาไว้
เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้
เอาไว้นั่ง
เอาไว้ตอนที่เราอยู่เด็ก เพราะมันจะได้มอง อันนี้คือสระเด็กกว้างประมาณเท่าไหร่ แล้วพอ ถ้าดักไปถ้าเด็กเล่นใช่ไหมคะ ถ้าถ้ากลัวเด็กหายใช่ไหม ผู้ใหญ่ก็นั่งรออยู่ตรงนั้นก็ได้
อ่ะป๊าป๊านั่งรออยู่
ไม่อะ
อ่ะป๊าป๊านั่งรออยู่ป๊าป๊า
เพราะว่าป๊าป๊าตายป๊าป๊าก็หมอก็เลยไม่ให้อยู่หมอก็เลยไม่ให้ว่ายน้ำ
ป๊าป๊าเป็นจ่าฝูง
นี่มันก็กว้างมากเลยตอนแรกป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊าจะเอาจักรยานมาปั่นแต่ว่าป๊าป๊าเห็นเห็นว่าตอนที่เราอยู่ที่บ้านป๊าป๊าเห็นว่ามัน มันมันฝนตกนิดนึงป๊าป๊าก็นึกว่าที่นี่ฝนตกป๊าป๊าก็เลยไม่ได้เอาจักรยานมาแต่ที่จริงฝนไม่ตกที่นี่มันก็เลยไม่เปียกเลยป๊าป๊าต้องนั่งรอ โทรศัพท์ โอเค เขามาคะตอนนี้เรากำลังจะทำอะไร แล้วทำไมป๊าป๊าไม่ไปสระใหญ่ล่ะ โอเค ไปกันเลย ไปสระใหญ่ ไปเลย เย้ เดี๋ยวเรามาเล่นเราโยนให้ของเล่นที่ เอายังโยนไปฝั่งโน้นอย่าโยนไกลคนที่สอง แค่ตอน
แต่ว่าก็ลงบ้างสิ
โอเคได้ ได้ ได้สปอน
ทำไมต้องเกาะโฟมด้วยอ่ะว่ายได้อ่ะ
ตอนนี้หนูจะ มันไม่จมเพราะว่าป๊าป๊ายื่น
เออ
แต่ต้องยื่นนะ เราก็จะ มีปลาน้อยด้วยอ่ะ ตอน
ไหน
ปลาน้อย ปลาน้อย ปลาน้อยนี่เอาผมออก ปลาปลาน้อยคือจะข้างตอนนี้มันจะสระว่ายน้ำจะอยู่ข้างๆเลยร้านอาหารไม่เห็น แต่ที่นี่วิวสวยอ่ะ ข้างหลังก็จะมันเหมือนแบบว่ามีมีคลองอ่ะ ประมาณแอ่งน้ำ ข้างหลังก็ ที่ดำๆดี เห็นคลองไหมอ่ะ
มันไม่ใช่คลอง นี่เขาขุดสระขึ้นมาเอง
อ๋อ มันมีวิลล่า
อาจจะว่ายน้ำหรือยัง
มันมีวิลล่าด้วยอ่ะ
ใช่ ที่นี่มีวิลล่าด้วย เพราะที่นี่มีให้ห้องให้พักด้วย เป็นยังไงบ้างยูริ เป็นไงคะ เหนื่อย สู้ไหม สู้ไหม เอาทำไมหน้าเป็นไงสู้ไหม เหนื่อย นี่คนไม่สู้นี่คนสู้ไหม
ไปดู
ไม่สู้
เจอป๊าป๊า
ป๊าป๊าอยู่ไหนเอ่ย
ป๊าอยู่นู่น
เหรอ
ป๊าป๊าขึ้นไปข้างบน
โอเค
สี่ทานได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe และอย่าลืมกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย